ก็อดนึกถึงชายตาบอดคนนั้นไม่ได้ มีชายตาบอดคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านอาหารเดินเข้าไปนั่งปั๊บสมศักดิ์ซึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ในร้านหยิบเมนูแล้วเดินมาวางให้ ชายตาบอดบอกไอ้น้อง สังเกตหน้าพี่ด้วย ตาพี่บอดเห็นไหมพี่จะอ่านได้ยังไง สมศักดิ์ตกใจแต่ก็ตั้งสติไว้บอกว่าถ้างั้นผมอ่านให้ฟังไหมครับบอกไม่ต้อง พี่ตาบอดตั้งแต่เกิดแต่พี่เชี่ยวชาญด้านการดม ดมจนชำนาญ พี่ไม่ต้องพึ่งน้องขออย่างเดียว น้องไปเอาช้อนของจานที่เขากินเรียบร้อยแล้วมาให้พี่ดมแล้วเดี๋ยวพี่บอกได้แล้วจะสั่งเองว่าจะสั่งอะไร สมศักดิ์ก็งง แต่ก็เดินไปหยิบช้อนมาสองคัน ยื่นให้ปั๊บดมอันแรก อืมข้าวผัดเขียวหวานไก่ ไม่เอามันเยอะ ดมอันที่สอง ปืด โอ้ คะน้าน้ำมันหอยเอาอันเนี้ย สมศักดิ์ไม่งงเว้ย เฮ้ยถูกด้วยอ่ะแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ หลังจากนั้นครับหนึ่งอาทิตย์ชายตาบอดมาที่ร้านทุกวัน แล้วก็ขอแค่ช้อนมาดม แล้วเชื่อไหมถูกทุกครั้ง เชี่ยวชาญ จนมีวันหนึ่งสมศักดิ์รู้สึกอดรนทนไม่ไหว หมั่นไส้ลึกๆอยากลองของชายตาบอดคนนี้ เห็นชายตาบอดเดินเข้ามานั่งปั๊บ จูงมือสมศรีซึ่งเป็นแฟนเขาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเช่นเดียวกันไปหลังร้านหยิบช้อนไปคันหนึ่ง ถึงหลังร้านปั๊บเอาช้อนยัดกางเกงสมศรีแล้วปาดที่หัวพจมะ ขยี้เลยปาดปาดปาดเลยนะ แล้วเดินกระหยิ่มออกมาจากหลังร้าน แล้วยื่นให้ชายตาบอดดม ชายตาบอดรับไปดมร้องอุบ้า มากินเป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้สมศรีทำงานอยู่นี่เหรอเนี่ยว้าว เนี่ยใช่ เนี่ยสมศรี เนี่ยดมกี่ทีก็สมศรีชัดๆมันเชี่ยวชาญ ชำนาญเห็นไหมเก่งจริงสักเรื่องหนึ่งจริงลองก็ไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่มีแรงบันดาลใจอะไรที่จะไปทำให้เราพัฒนาขึ้นไปเลยนึกถึงชายตาบอดคนนี้ไว้ครับ เก่งเรื่องไหน